ครับวันนี้เรามากันที่วัดนะครับ แล้ว มาเจอขนมครกแม่นวลกับแม่นิ่มครับ ได้ชิมแล้วคู่หนึ่งครับ อร่อยครับอร่อย
เอาเตามา
อร่อยมาก
เตาแปลก
รสชาตินิ่มกับนวล
เตานั้น
อ้าว อันนี้คือถาดอะไรเนี่ย ฮะ อันนี้ขนมอะไรมาจากไหนนี่
อันนี้ก็อีกถาดหนึ่งนะ
<laughs> โอ้ อ๋อที่กำลังทอดตอนเช้าใช่ไหม
ค่ะมันนานกู
ยังยังไม่มีกั๊ก
ยังไม่มีงบประมาณงบประมาณ
นี่ครับ ขนมครกแม่นวลกับแม่นิ่มเนี่ยอร่อยที่สุดแล้วในเขตบ้านเราครับจริง
รุ่งเรียตมา
ผมกินมาตั้งแต่เด็กครับ
ดับลืมซะ
เดี๋ยวก่อนครับ มาชมกันต่อครับเมื่อกี้มัวแต่จัดโต๊ะครับ
จัดโต๊ะนะคะ
จัดโต๊ะ ไม่งั้น วางสิ่งของไม่ได้ครับขนมครก
นี่
ขนมครกสูตรโบราณครับ ผมกินมาตั้งแต่เด็กๆครับรสชาติเหมือนเดิมครับ อร่อยครับอร่อย
มะนาวมะนาวเนี่ยมา
บรรยากาศยามเช้าครับที่วัด วันนี้ก็ วันพระด้วยครับ วันพระด้วย มาดูขั้นตอนแม่นิ่มจุดไฟฟืนก่อนครับก่อนที่จะเอาเตา ขนมครกลงอีกชุดหนึ่งครับ นะครับ
กินน้ำสำราญไปเลย
เอ็มน้ำสำราญกันเลย อืม แสดงหาเบิ่งเป็นนี่มันโมพี่น้องนี่เป็นนวลไม่ยอมเธอนมโครซี่เลย <laughs> ขาดขาดเนี่ยมากเลย
เขาเตรียม เขาเตรียมไว้เลย
<laughs> อ๋อนัดกันไว้แล้วโอ้ย
จ้า เขาเตรียมไว้เลย
เตรียมไว้แล้ว
น่าน่าจะเอิ้นดูโซ่
ฉันตามหาถังขยะ
ถังขยะอยู่ไหนล่ะ เออ
ก็ยังไงถุง
เออ นะครับ เมื่อกี้ลองชิมแล้วคู่หนึ่งอร่อยเหมือนเดิมครับรสชาติ นะครับ นี่เตอทรงตัวไอ้บางใหญ่เคย
นี่ อันนี้ถัง
อันนี้อันนี้พลุบานเลยป่ะ
มีมีเชือกไหมอ่ะ
นี่ครับผมจะลองชิมอีกรอบครับ เพราะว่าอร่อยติดติดปากมากครับ งอบอืม